Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit 3 Wild Animals in the topic of What does it eat? สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้ รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งวันนี้เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เดิม คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 Wild Animals แต่อยู่ในหัวข้อใหม่คือ What does it eat? วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสัตว์ตัวไหนกินอาหารอะไรนะคะ And today we gonna use notebook and also student book. So prepare yourself before we get start. แล้ววันนี้ก็จะใช้ 2 อย่างนะคะ คือสมุดในการจดหลักการเขียนแล้วก็ใช้หนังสือเรียนในการศึกษาประกอบเรื่องอาหารที่สัตว์ต้องกินค่ะ So if you're ready, let's start. ข้อตกลงก่อนเรียนค่ะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่อง Wild Animals และดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ วันนี้มีคำศัพท์ใหม่นะคะ มีการศึกษาคำและประโยค จากหน่วยการเรียนรู้เรื่อง Wild Animals แล้วก็มีการทำแบบฝึกหัดจากหนังสือแบบฝึกหัด Smile หน่วยการเรียนรู้เรื่อง Animals และส่งงานตามระยะเวลาที่กำหนดด้วยเช่นกันค่ะ Lesson plan ค่ะ Number one, words and sentences คำศัพท์และประโยคที่เกี่ยวกับสัตว์ป่าเราเรียนไปแล้วนะคะ Today we're gonna study about what does it eat การตอบคำถามและการสร้างบทสนทนาเรื่องอาหารค่ะ And the last one is reading comprehension และจะตามด้วยการอ่านจับใจความสำคัญค่ะ What does it eat? วันนี้มาเรียนเรื่องการตอบคำถามเรื่องอาหารกันนะคะ ซึ่งจบบทนี้นักเรียนจะต้องสร้างบทสนทนาได้แล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะเรียนเรื่องโครงสร้างในการสร้างประโยคคำถามเรื่องอาหาร เรามาเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมสำหรับวันนี้ก่อนนะคะ So today open your student book on page number 48. Open your student book on page number 48 and look at number 4 เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 48 แล้วดูข้อ 4 ใหญ่นะคะมาดูคำศัพท์เพิ่มเติมก่อนนะคะ วันนี้เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับ food คืออาหารที่สัตว์ต้องรับประทาน ซึ่งสัตว์แต่ละชนิด สัตว์แต่ละประเภทจะรับประทานอาหารไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ มาดูคำแรกค่ะ meat อ่านออกเสียงตามด้วยนะคะ meat M E A T meat แปลว่าอะไรคะ เนื้อสัตว์ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ meat เนื้อสัตว์ Next, plants, plants, P L A N T S plants พืช อีกครั้งหนึ่งนะคะ plants พืชค่ะ Honey honey H O N E Y honey น้ำผึ้ง Fish fish ให้คิดเลยนะคะ ตัวอะไรกินปลาบ้าง F I S H fish ปลาค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ fish ปลาค่ะ Okay guys, we are still in the same page is 48 number 4 นะคะนักเรียนจริงๆแล้วเนี่ยนักเรียนต้องเป็นโยงเส้น เพราะว่าคำสั่งเขาบอกว่า listen and draw lines to match the animals with the food they eat ให้ฟังก่อน เดี๋ยวครูแพรจะอ่านให้ฟังนะคะ แล้วครูแพรก็สร้างบทสนทนามาให้นักเรียนเรียบร้อยเลย ให้ฟังแล้วก็ให้ขีดเส้นใต้ให้โยงเส้นนะคะ ให้โยงเส้นจับคู่กับคำศัพท์สัตว์ที่อยู่ข้างล่าง กับอาหารที่พวกสัตว์นั้นกินนะคะ มาดูรูปแรกนะคะ อย่าลืมโยงเส้นโยงเส้นเลยนะคะ A What does a tiger eat? What does a tiger eat? เป็นยังไงคะ เสือกินอะไรคะ It eats meat คำว่า eat นะคะ E A T eat แปลว่ากิน It eats meat เสือกินเนื้อนะคะ นักเรียนก็โยงเส้นรูปเนื้อนะคะ ให้ตรงกับคำว่า tigers นะคะ Next. What does a dolphin eat? What does a dolphin eat? ปลาโลมากินอะไรคะ Sorry โลมากินอะไรคะ It eats fish. It eats fish. ปลาโลมาก็กินปลาค่ะ โลมากินปลานะคะ What does an elephant eat? What does an elephant eat? It eats plants. It eats plants. เป็นไงคะ ช้างกินอะไรคะ ช้างกินพืชกินผักนะคะ What does an eagle eat? What does an eagle eat? เหยี่ยวกินอะไรคะ It eats fish. It eats fish. เหยี่ยวกินปลาค่ะ What does a rhino eat? What does a rhino eat? It eats อะไรเอ่ย It eats plants. It eats plants. แรดกินอะไรคะ แรดกินพืชนะคะ What does a crocodile eat? What does a crocodile eat? It eats meat. จระเข้กินอะไรคะ จระเข้กินเนื้อค่ะ เพราะฉะนั้นหนึ่งรูปภาพสามารถโยงไปได้หลายเลยนะคะหนึ่งรูปภาพสามารถโยงไปได้หลายคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสัตว์นะคะ เพราะว่าไม่ได้มีแค่เสือตัวเดียวที่กินเนื้อใช่ไหมคะ จระเข้ก็กินเนื้อ What does a bear eat? What does a bear eat? It eats honey. It eats honey. หมีกินอะไรคะ หมีกินน้ำผึ้งค่ะ Okay guys, we are in the same page is 48, but look at number 5 คราวนี้มาดูที่ข้อ 5 ใหญ่เป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้วนะคะ ข้อ 5 ใหญ่คำสั่งอยู่ที่ point, ask and answer นะคะ เดี๋ยวครูแพรจะสอนนักเรียนเขียนประโยคเกี่ยวกับการถามประโยคเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะคะ ถามเรื่องว่านี่เป็นสัตว์อะไรแล้วสัตว์ตัวนี้กินอาหารประเภทไหนนะคะ มาดูโครงสร้างประโยคกันก่อนนะคะ สมมุติไว้ก่อน อันนี้เป็น tiger tiger ก็คือเสือใช่ไหมคะมาดูเลยนะคะ โครงสร้างของการเราเวลานักเรียนแต่งจะเอาเป็นรวดเดียวอย่างนี้เลยนะคะ คือเป็นสัตว์ชนิดไหนและสัตว์ตัวนี้ทานอะไรนะคะ มาดูตัวแรกก่อน What is this? What is this? What แปลว่าอะไร นี่ตัวอะไรนะคะ ในรูปเป็นเสือก็ต้องบอกว่า it's a tiger. It's a tiger มันเป็นเสือนะคะ มาต่อนะคะ What does it eat? What does it eat? นักเรียนสามารถเขียนได้ว่า What does a tiger eat? หรือจะเขียนว่า What does it eat ก็ได้ it it แปลว่ามันก็คือแทนคำที่เรากำลังถามถึงนะคะ แล้วเสือในกินอะไร It eats meat. It eats meat เรามาลองอีกสักหนึ่งตัว เอาช้างละกัน What is this? สมมุติเราเปลี่ยนใจจากรูปเสือเป็นช้างก็จะเป็น What is this? It's an elephant. What does it eat? It eats plants อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คราวนี้ your turn หน้าที่นักเรียนแล้วมาดูก่อนนะคะ นักเรียนจะเห็นเลยว่าครูแพรให้ในหนังสือมาพร้อมกับนักเรียนนะคะ ในหนังสือของนักเรียนมีอยู่ทั้งหมด 6 รูป แต่ครูแพรให้แค่กี่รูปดี 5-6 รูปนะคะ โดยในรูปก็จะมีในสไลด์ของในรูปเอาหนังสือของนักเรียนก่อน ในหนังสือจะมี tiger ซึ่ง tiger เนี่ยครูแพรให้เป็นตัวอย่างแล้ว เมื่อกี้ก็จะเหลือ 5 ก็จะมี eagle เหยี่ยวใช่ไหมคะ rhino แรด Elephant ช้าง Crocodile จระเข้ Dolphin โลมา ให้นักเรียนเลือกสัตว์ในรูปนี้มาแค่2รูปก่อน เอาสัตว์ที่นักเรียนชอบ แล้วพยายามให้ทานอาหารที่แตกต่างกันนะคะ ก็จะมี fish มี plants มี meat มี honey อย่างนี้เป็นต้น แต่ honey น้ำผึ้งไม่มีสัตว์ในตัวไหนในที่นี้กินน้ำผึ้งเลยนะคะ การบ้านนะคะ homework ให้นักเรียนแต่งบทสนทนาโดยมีรายละเอียดว่าเป็นสัตว์อะไร แล้วก็กินอะไรตามโครงสร้างที่ได้เรียนมานะคะ ยกตัวอย่างเช่น What is this? What is this? This is a rhino. What does it eat? It eats plants. อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เขียนมาในลักษณะแบบนี้นะคะ เอามาแค่รูปเดียวก็พอ ไม่เอาสองละ เอารูปเดียวก็พอนะคะ นักเรียน เขียนแล้วก็ส่งครูแพรก็จะบันทึกคะแนนให้นั่นเองนะคะ วันนี้เป็นการเขียนบทสนทนาที่ฝึกในการถามเรื่อง เป็นสัตว์อะไรแล้วก็ทานอาหารประเภทไหนนั่นเองค่ะ อย่าลืมส่งครูแพรนะคะ Okay guys, how's about today? Today is quite difficult because you have to make your own conversation by yourself, and don't forget to do my homework and send it to me. อย่าลืมทำการบ้านและส่งครูแพรนะคะ And I will see you next class. You can contact me follow this. ติดต่อได้ตามช่องทางนี้นะคะ อย่าลืมไปกดติดตามในช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Iprae Suwannachart นะคะ เพราะจะมีคลิปวิดีโอภาษาอังกฤษชั้นป .4 ถึงป .6 ให้นักเรียนนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามอีกช่องทางหนึ่งใช้ชื่อว่า English with Cool Prae นะคะ ในช่อง Facebook ถ้ามีอะไรติดต่อสอบถามสามารถแอดไลน์ไปได้ที่ชื่อนี้เลยนะคะ Okay guys, and I will see you next class. Have a happy day everyone. สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณเว็บไซต์ Slidesgo สำหรับธีม PowerPoint ในการจัดทำคลิปวิดีโอเพื่อการศึกษามาณที่นี้ค่ะ